โอ้ทางกระไร โอ้ นี่นี่ครับได้เรื่อยๆครับ มาตามมาหา โอ้มันคือเกิดแต่อยู่กับน้ำใช่ปะ
นอม่วง
ไป
นอนอม่วง
โอ้
นอ
ว้ายมันอยู่ข้างต้นต้นอย่างนี้
ต้นยูคา
ต้นยูคาโอ้พี่นะโอ้ต้นต้นต้นโอ้ ปาดดีพี่น้องมันบัง บังสายตา ของนักล่าแต่ว่าบ่บ่ผ่านบ่าวสกล เจอคือเก่าหน่อม่วง อืม นี่พูดอะกำลังที่ก่อเกิดขึ้นมาอีกพูดอะ เป็นตัวเป็นตัวอยู่ โอ้มักเกิดอยู่อันใกล้ๆอันว่างน้ำเนาะ
อืมเบิดแล้วบ่
หมดได้ยังวะ
หุ่นเบิดแล้วแม่นบ่
อืมเอาหมดละทางนี้
ไป เดี๋ยวแม่นบ่มันสิเกิดมาอันบ่ นั่นน่ะเอาอยู่บ่
เอาเลยบ่ฮะ อืมเอาเลยละเออนี่เอา จะไป เดี๋ยวครับหาอยู่หากินในต่างแดนพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไป มึงรถหนทางทางเดินของเรา ประมาณนี้ บุกป่าผ้าดงไป นะครับ น้ำน้ำขึ้นนี่ผมว่าผิดละพี่ระดับน้ำที่มาผิดละ นะครับเวลาน้ำท่วมมาเพราะว่าเบิ่งเศษเศษนี่เศษ ขยะเศษนี่นี่ครับ
คุณอ่ะมันแท่ง มันแท่งขึ้นมาไหม
เห็นปะ โอ้ยมีแต่
ริมน้ำ
กลัวเสี่ยงใช่ว่าริมน้ำใช่ปะ
นี่แหละความเสี่ยงทั้งนั้นเลยจ้ะ
เออ <laughs> เที่ยงขึ้นมาริมน้ำขนาดเลยพี่น้อง
อ่อนเลย
เอาดีดิ หมอยากเล่นน้ำดิวะดิ
อืมบัวแล้ว
เอออาบน้ำมาเลยดิ
หนาวปานนี้
นี่ครับ
พี่เลย
เอา
แกง
ในการ
ผัดใส่กุ้งสุดยอด
ผัดใส่ กุ้งใส่หมูใส่หมูนี่พัดดูแล้วแต่ว่าที่เขาว่าพัดใส่กุ้งนี่สุดยอดเลยท่าน น้อยฝรั่ง นะครับ จัดไปครับ ไปเรื่อยๆลุย
กินตุตุมันเหยียบระเบิดไว้ด้วยเนาะ
<laughs>
กินตุตุ
โอ้คุณนะมึงดูเพิ่น
ทั้งเครื่องนี่ดูเลย
เจ้าฮักเอามาแล้วนี่นี่นี่ โอ้โห
ต่อเข้า
นี่ละ ถึงมีปะเอาลอดหน้าฟ้าดงไป ไป ลุยไปส่วนมากเขาสีพ่ออยู่แถว แถวอะไรล่ะพี่น้อง
หกระบาด
ริมน้ำ
หกระบาด
โอ้รอดไปได้บ่นี่ หกแกพี่น้องต่อหน้า หงตึงอยู่บ้านนี่ ไปได้บ่เฮา เดี๋ยวขากลับสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ วันยุกวันหยุดข้าเจ้า มาปิกนิกห่วย ไปไปดิขึ้นเทิงพี่
เรื่องแล้วบอเนี่ยหาเพิ่งเรียนอันนี้มีบ่
เบิ่งเขามาปิกนิกคนเบิ่งคนฟังคุณ คนย่าง เต็มอยู่
โอ้ยหาได้หลายคือหอนหัวอยู่บ้าน
ไป ง่ายลายคิดฮอดงัวเนาะ โอ้ยสงห่วงล่ะ เอาให้งัว นี่ครับไป เมืองรถทางไป รถหน้าผ้าดุงไป
นี่เป็นหยังวะช่างมาก
เห็นปะ มีแต่แหนงนายบ่
นี่ยังถามยังวะ
<laughs> อ่าย่างข้ามข้ามกันละ หืม แหนงนายแหนงนาย เดี๋ยวเพิ่ง ปุ๊บโอ้ กระโดดลงไปย่าง กังฟูเนี่ย คุณคนบ้านเขามาย่างเล่นพี่น้อง ฮะเห็นแล้วป่ะ เฮ้ย โอ้โหโอ้ไป เออเอา นี่เป้า
ก่อนไหมอ่อนๆเลยเนาะ
ป๊อดพี่น้องเบิ่ง
พัดเทน
อวบใหญ่เลยพุ่นล่ะ โอ
นี่นี่เบิ้งข้างในเดียนไหมเบิ้งคือ
้ พุ่นล่ะ กัวเก้าตัวนี้ไม้ไม้เก้าเฮือนพี่น้อง ไม้เก้าแตกแล้ว
อ่อนๆเลยป๊อดพูดนะ โอ้โห
โอ้ ถ่ายรูปไปก็ได้ ไม้เก้าไม้เก้าจัดเลย ถ่ายรูปไปสัก ไม้นี้ เป็นไม้เด็ด นี่แก้ว
กำลังอยู่ทางน้ำไม้นี่
ไม้ไม้เด็ดพี่น้อง ไม้เด็ดไม้เด็ด
คือหักว่าโอ้มันเหม็นเอียงมากินดิ
เห็นปะ
แม่นนี่ห้อย
พูดนะโอ้นี่เอารถนี่พูดนะกำลังแตกขึ้นมาโอ้มีแต่อันมาตัวใหญ่เลย
ห้อย
นี่ ไม้ฝรั่ง เดี๋ยว
เฮ็ดกินเรื่องเลยแหละ
เนาะ
ใส่กับข้าวเจ้า
จัดตัวแรงนี่ละ
ก่อเดียวรู้เรื่องเลยตัวนี้
รู้เรื่องเลย ไปครับจัดไป
นี่ห้อยสัตว์กินได้เนี่ย
เงี้ยบ่
นี่ นี่นี่ห้อยสัตว์กินบ่เม่นกับอีหยังละบ่เม่นกับหนูดอกอีหยังสักอย่างเลยนะ
ต้องมีละ
หมูปลาหมูหยังกินได้เบิดซุ่ม
จัดไป
อ่อนดี มากอเดียว
อ๋อ สุดยอดดีว่ะ
กอเดียว
กอเดียว หนาๆเด็ดๆเลยกอนี่
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
นี่เดี๋ยวซุ่มนี่ก็จงไว้อาทิตย์หน้าได้กัน
เงี้ย กอนี่กอเด็ดเลย จัดไป
ข้างในบ่มีบ่
ทำไม มีเด็ดแล้ว ไม้เดิม จวด